ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้ในปฏิทินบอกว่าเป็นวันฉลองพระแม่มารีผู้ปฏิสนธินิรมล ในประวัติศาสตร์ ของมนุษยชาติ ส่วนมาก เป็นประวัติศาสตร์ที่เขียนโดยผู้ชาย และเขาก็มามองดูความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวการ สู้รบต่างๆเนี่ยก็ยกให้ผู้ชายหมด แต่ในความเป็นจริงแล้ว บทบาทของผู้หญิงที่มี ในการทำให้เกิดชัยชนะความสำเร็จหรืออะไรต่างๆเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้อย่างที่เขาบอกกันว่าการที่ผู้ชายคนหนึ่งมีความสำเร็จนั้น มันเป็นเพราะว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งจะเป็นแม่หรือจะเป็นภรรยาที่ช่วยให้เขา ได้ประสบความสำเร็จ แต่ในประวัติศาสตร์นั้นเราต้องยกให้แม่พระเป็นผู้ที่ อยู่ในเบื้องหลังของการนำพระศาสนาจักรมาจนถึงเวลานี้ แม่พระเป็นคนที่พระเป็นเจ้าได้เลือกสรร ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่มีบาปกำเนิด เมื่อไม่มีบาปกำเนิดก็ไม่มีความเอ็นเอียงไปในทางบาปทั้งนั้นไม่มีเลย เพราะ ที่เราเอ็นเอียงไปในบาปในบาปที่ทำบาปนั้นก็เพราะว่าเรามีบาปกำเนิด และเราก็มอง ไม่ชัดว่าอะไรถูกต้อง เราก็มีน้ำใจที่ไม่เข้มแข็งที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีและทำสิ่งที่ดี ส่วนแม่พระนั้นพระเป็นเจ้าได้เตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนที่ จะมาตั้งจะมาเกิดอยู่ในครรภ์ของนบุตรอนนา แล้วก็เมื่อ เกิดมาแล้วแม่พระก็ได้เล่นบทบาท เป็นแม่ของพระผู้ไถ่ ซึ่ง พระศาสนาจักร ได้ ให้เกียรติแก่แม่พระ ตลอดมา ว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่ให้ความร่วมมือกับพระเป็นเจ้า มากที่สุด ในทุกด้าน ไม่เคยทำขัดใจพระเป็นเจ้าเลย ถ้าย้อนกลับไปสู่ปฐมกาลตั้งแต่พระเป็นเจ้าสร้างอาดัมและเอวา แม่พระนั้นแหละจะเป็นคนที่เป็นเอวาใหม่ เอวาเก่านั้นเป็นคนที่ไม่เชื่อฟัง คำตักเตือน ของพระเป็นเจ้า ว่าอย่าทำผิดเพราะทำผิดไปแล้วก็จะทำให้มนุษยชาติต้องพินาศ แต่ทั้งสองคนทั้งอาดัมและเอวานั้นไม่เชื่อ ฉะนั้นในพระคัมภีร์ก็พยายามอธิบายเพื่อให้ชาวบ้านได้เข้าใจว่าที่ทำผิดนั้นจะต้องมีสาเหตุอะไรบางอย่าง ในนั้นบอกว่าท่านทำอะไรที่นี่ถ้าทำอะไรไปนี่หญิงทูลตอบว่างูหลอกลวงข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงกินผลไม้ อันนี้ ที่พระศาสนาจักรต้องติดตามพระคัมภีร์ตอนนี้ก็เพื่อว่า จะได้มองดูว่าพระเป็นเจ้าหลังจากที่อาดัมและเอวาทำบาปไปแล้วพระองค์ได้ให้คำสัญญาอะไรแก่มนุษย์ พระองค์บอกว่า พระองค์สาปแช่งงูเสียก่อน แล้วก็บอกว่า เอ่อเราจะทำให้เจ้าและหญิงเป็นศัตรูกันให้ลูกหลานของเจ้าและลูกหลานของนางเป็นศัตรูกันด้วยเขาจะเหยียบหัวเจ้าและเจ้าจะกัดส้นเท้าของเขา วันก่อนนี้พ่อไป ร่วมพิธีร่วมการสวดภาวนาแล้วก็อวยพร คณะพลมารีก็มองดูก็เห็นรูปแม่พระเหยียบหัวงู แต่งูตัวนั้นไม่น่ากลัวเลยเพราะเป็นงูสีเขียวเหมือนกับขนมหวานอย่างนั้นน่ะ ก็เห็นว่างูนั้นมัน มันถูกเหยียบแล้วมันก็เจ็บปวดมากอย่างที่พระคัมภีร์บอก เพราะว่าพระเป็นเจ้าสร้าง แม่พระมาเพื่อจะได้เหยียบหัวงู แล้วก็จะนำ พระพรใหม่ของพระองค์มาให้แก่มนุษยชาติเป็นพระพรที่สูญไปพร้อมกับบิดามารดาเดิม บัดนี้ถึงเวลาที่พระองค์ จะนำลูกๆของพระองค์กลับมาหาพระองค์เสียใหม่เพราะเขาทำผิดต่อพระองค์ และ ไม่ยอมที่จะกลับมาหาพระองค์ง่ายๆฉะนั้นพี่น้อง ในการที่พระศาสนาจักรของเรา ให้เกียรติแก่แม่พระในวันฉลองแม่พระปฏิสนธินิรมนเนี่ยถือว่าเป็นสำคัญที่สุดของแม่พระ เพราะถูกสร้างมาพิเศษเป็นมนุษย์คนเดียวในโลกที่ไม่มีบาปกำเนิดและตลอดชีวิตของแม่พระไม่ทำบาปเลย พวกเราจึงสวดด้วยความ มั่นใจ ด้วยความเต็มใจ ว่าแม่พระ เป็นแม่ของพระเป็นเจ้าและเป็นแม่ของพวกเราด้วย มีเรื่องราวที่เขียนขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ มีการรบ สองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็เป็นพวกนาซีพวกเยอรมันซึ่งกองทัพตอนนั้นเข้มแข็งเหลือเกิน บุกที่ไหนก็ทำให้ที่นั่นราบเรียบไปหมดทหารก็ตายเป็นเบื่อ ก็มีการจับทหารมาเป็นเชลย ขณะที่กำลังนำทหารไป ขังในที่ที่หนึ่ง ก็ต้องเดินผ่านหลายวัน ก็วันหนึ่งก็มาถึง ข้างๆป่าละเมาะ ทหารเยอรมันที่ คุมคนทหาร อเมริกันก็ดีพวกยุโรปก็ดี ให้ไปทำธุระอยู่ในป่า แล้วหลังจากนั้นก็จะพาเข้าไปเข้าในค่ายกักกัน ปรากฏว่ามีทหารอเมริกันคนหนึ่ง เขาหนีสุดชีวิตเลยเข้าไปในป่าแล้วก็ วิ่งเต็มที่ จนในที่สุดเมื่อกองทัพเมื่อเมื่อกลุ่มของทหารที่ถูกจับนั้นออกจากป่าละเมาะไปแล้วนั้นน่ะ ก็ไปกันหมดยกเว้นเขาคนเดียว ทีนี้ตอนเย็นมาก็ได้ยินเสียงหมาป่าหอนทั่วไปหมด ก็เกิดความกลัวขึ้นมาว่า สงสัยว่าจะถูกฆ่าตายจะถูกถูกกิน ถูกสัตว์กินละมั้งเนี่ยก็เลยวิ่งเข้าหา หมู่บ้านแห่งหนึ่งทั้งๆที่เป็นหมู่บ้านเยอรมันเนี่ย เสี่ยงตาย ตายในหมู่บ้านนี้ดีกว่าที่จะให้สัตว์กิน เมื่อไปถึงแล้ว ทุกคนก็มองดูเขาเพราะว่าเขาใส่เสื้อของนักโทษ นักโทษที่เป็น นักโทษของทหารเยอรมัน เขากลัวมากว่าผู้คนนี้จะฆ่าเขา แล้วก็ เพื่อจะทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าใจว่าเขาเนี่ย เป็นคริสตชน ก็เลย เขาสวดเป็นภาษาละตินออกมาที่เขาเขาช่วยมิสาก่อนนี้เป็นภาษาละตินฉะนั้นบทสวดก็สวดเป็นภาษาละตินชาวบ้านไม่เข้าใจเลย แต่หลังจากที่พวกเขา พยายามจะคุยกันก็คุยไม่รู้เรื่องเนี่ย นักโทษคนนี้ก็เลยดึงเอาบทหนังสือสวดที่เอามาด้วยในกระเป๋าออกมาแล้วก็ แล้วก็เปิดให้เขาดูเลยมาถึงที่หนึ่ง ที่ มีลูกประคำเป็นลูกลูกประคำแล้วเขาก็ทำเดชะพระนามให้พวกนั้นเห็นทุกคนเนี่ยโล่งใจเลยโอ้เข้าใจแล้วเธอเป็นคาทอลิกพวกเราก็เป็นคาทอลิกด้วยขอยินดีต้อนรับเธอเข้ามาในหมู่บ้านอืม เนี่ย เขาเลยรู้สึกว่า แม่พระได้ช่วยเขาจริงๆมิฉะนั้นจะถูกทุบตายเลย แล้วก็ เขายังบอกอีกว่าประเทศอเมริกาก่อนนี้เวลาที่ตั้งพระศาสนาจักรใหม่ๆเนี่ยก็ยินดีที่ให้แม่พระเป็นองค์อุปถัมภ์ของประเทศอเมริกาก็คือแม่พระปฏิสนธินิรมลที่ฉลองในวันนี้นี่แหละ พี่น้องครับ พวกเรามีแบบอย่าง สำหรับชีวิตของเราในการเตรียมฉลองพระคริสตสมภพนี้ก็คือแม่พระนั่นเองเป็นผู้ที่กุลีกุจอ ทำสิ่งที่พระบิดาเจ้าบอก แล้วก็ได้ ให้พระเยซูเจ้าแก่พวกเราในวันคริสต์มาส ดังนั้นสิ่งที่พวกเราควรจะทำในช่วงนี้ก็คือ เราจะต้องสวดรูปคำ ให้มากขึ้น นะครับ เมื่อมีปัญหามา ก็อย่าลืมใช้รูปคำ ที่ในการที่จะทำให้เราพบกับแม่พระ เมื่อเรา มีความใจเย็นเฉย หรือมีปัญหาในชีวิต ส่วนตัวหรือกับคนอื่นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเอาลูกประคำมาแล้วก็สวด นี่ก็คือสิ่งที่พวกเขาทำมา ในอดีตและเรากำลังทำในปัจจุบันและจะสอนลูกหลานของเราให้สวดเช่นนี้เสมอไปขอแม่พระผู้ซึ่งปฏิ เกิดมาเป็นผู้ที่ไร้มลทินไร้บาป ได้ช่วยพวกเราทุกคน ให้มีความสุขที่จะเดินไปกับพระบิดาเจ้าสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์